สวัสดีครับบริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาอีกแล้วนะครับผม วันนี้พบกับเครื่องยนต์ หก เอส ดี หนึ่ง นะครับ ยอดฮิตนะครับฝาดำนะครับตัวนี้คลัตช์สิบห้า นิ้วนะครับ สภาพสวยมากนะครับเครื่องที่ร้านเรายังมีอีกนะครับ นี่สตาร์ทส่งมอบลูกค้านะครับ อีกสักพักจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์สตาร์ทแน่นอนนะครับให้ดูรอบๆเครื่องกันก่อนนะครับ อันนี้เครื่องยนต์ยอดฮิตของ isuzu Deca ครับรุ่นยอดนิยมของเมืองไทยนะครับ ครับ อุปกรณ์ครบแผ่นเพจครบนะครับ ใครไม่เอาหม้อน้ำอินเตอร์หรือใครจะเอานะครับมาเลือกใช้กันได้นะครับที่เซียงกงสระบุรีนะครับ สั่งออนไลน์ได้นะครับ สั่งออนไลน์ได้ทุกเคสนะครับจัดให้ครับคลิปแบบนี้มีให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ คลัตช์สิบห้านิ้วครับ มีปั๊มลมนะครับ
อ่ะโอเคมึงอะ
ให้ดูเทอร์โบครับ สะใจมากครับ นี่ครับ เทอร์โบเสียงเร้าใจมากนะครับ สายพานยังใหม่ครับ เครื่องตัวนี้เป็นคอมมอนเรลนะครับเรามีทั้งกล่องและก็ขาคันเร่งให้ทุกคนนะครับที่ซื้อของที่ร้านเราไปนะครับ
จับมือครับมือ
ให้ดูกันอีกทีนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ แรงมากเช่นกันครับสามร้อยยี่สิบแรงม้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมกันครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่เซียงกงสระบุรีนะครับ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ร้านเราจำหน่ายอะไหล่ทุกอย่างเกี่ยวกับรถบรรทุกนะครับ นี่ครับ หก เอส ดี หนึ่ง คอมมอนเรล คลัตช์สิบห้า นิ้วนะครับ สวยๆเลยนะครับเครื่องที่เซียงกงสระบุรีนะครับ ไม่มีไอไม่มีควันนะครับไม่หลวมนะครับ ดูเทอร์โบสิครับ อ้าวเร่งหน่อยขอดูดูขอดูดู เอาอีกเอาอีกสักสองที เอามันมาเล้าใจเลย อืมโอเคโอเค เอาพอครับพอ ปั๊มลมทำงานนะครับ โอเคดับเลย แล้วพบกันครับที่เซียงกงสระบุรีครับ
เนี่ยต้องไม่ตามันไม่มันมันไม่ละลายเลยนะตานะทางงานเล็ก